โอเคครับผมก็อยู่ผมอโนนะครับกับเกมของ Slime Isekai Memory นะครับและในคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ reroll นะครับหาตัวละครที่เราชอบหรือว่าตัวเก่งๆนั่นแหละนะครับ สมมุติว่าเราได้ ID หลักที่เราจะเล่นแล้วเนี่ยก็ให้เรากดไปที่เมนูนะครับแล้วก็ Data Transfer นะครับอันนี้จะเป็นการย้ายข้อมูลเครื่องนะครับหรือว่าเป็นการผูกบัญชีนั่นแหละผมขอเรียกว่าการผูกบัญชีนะครับ ก็เขาจะให้ ID มาแล้วแล้วเราก็ใส่ pass ที่เราสามารถจำได้นะครับถ้าจำไม่ได้ก็แคปไว้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ
今日は何しようかな。
ก็ถ้าเรามี ID กับ Pass แล้วเนี่ยเราสามารถเข้าเกมมาตลอด ตอนไหนก็ได้นะครับก็ให้เรากดที่ Data Transfer แล้วก็ใส่ ID กับ Pass นะครับเราก็สามารถเข้าเกมได้ตลอดนะครับประมาณนั้นนะครับทีนี้พอวิธีการ reroll นะครับให้เรากด delete Game Data ทิ้งนะครับก็คือลบข้อมูลเกมมันก็จะลบ ข้อมูลเกมไปนะครับแล้วก็ มาถึงตรงนี้นะครับให้เรากด skip tutorial นะครับอันนี้อย่ากด no นะไม่งั้นเราจะต้องไปเล่นใหม่หมดนะครับ โอเค กด accept แล้วก็ accept all นะครับ ประมาณนี้เราก็กด start ได้เลยนะครับ สำคัญมากนะครับ ID กับ pass เนี่ยให้จำไว้นะครับถ้าจำไว้ไม่ได้ก็ให้แคปไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ID หลักผมก็ทำอย่างนั้นแล้ว ถึงมาทำคลิปนี้เนี่ยไม่งั้นก็ ID หลักหายนะครับ <laughs> โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ หลักๆไม่มีอะไรมากนะครับมาถึงก็เหมือนเดิมนะครับตั้งชื่อ นะครับผมก็จะมั่วๆไปเลยแล้วกันนะครับประมาณนี้ปุ๊บ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยตั้งชื่อเสร็จ เขาจะให้เราสุ่มเลยนะครับมันจะข้ามช่วงสอนมาเลย tutorial มาเลยนะครับซึ่ง roll แรกเนี่ยมันจะได้5ดาวหรือว่าลุงอยู่แล้วนะครับผมขอเรียกว่าลุงแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขอ skip เลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ โอเคนะครับ
道を開けろ豚ども。
เสียงอย่างนี้เบนิมารุ แน่นอน <laughs> ไม่มีพลาดผมบอกเลยเพราะว่า เราดูอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วไงโอเค ทีนี้นะครับ เราก็สามารถ เล่นต่อได้นะครับถ้าสมมุติว่าเรา
よし。
ได้ตัวละครที่เราชอบหรือว่าตัวเก่งๆที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรหาอยู่ประมาณนั้นนะครับอันนี้เรากด skip ไปก่อนนะครับเพราะว่าเรารู้แบบ เรื่องราวหรือว่าเนื้อเรื่องของมันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เล่นไปสักพักนะครับจนกว่าเราจะได้คุยกับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ
よし、
ที่
やってみるか。
เขาจะแจกตั๋วเงินอีก11ใบนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นถึงตรงนั้นก่อนนะครับแล้วค่อย reroll อีกรอบให้เราสุ่มรายวันก่อนแล้วก็ ในส่วนของตั๋วเงิน11ใบนะครับถ้าเราแบบถูกใจหรือว่า เราฟุกได้จากไอรายวันแล้วเราได้5ดาวด้วยเนี่ยคือมันจะดีมากนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยไอรายวันเนี่ยจะค่อนข้างได้โอกาสค่อนข้างที่จะได้ต่ำนะครับ
だ。うりゃ。
แต่ว่า ID หลักผมได้แล้วนะ <laughs> จริงนะครับที่เป็น ID ที่ทำคลิปเมื่อวานนะครับผมเปิดได้แบบงงๆมากนะครับ โอเคก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเร่ง speed นะครับไป
Memories die out too hard. That we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
โอเคครับ หลักๆก็ให้เล่นมาถึงตรงนี้นะครับว่า มันจะได้ตั๋วนะครับพอดีเนี่ยกด accept all นะครับ ก็คือรับทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าตั๋วอะไรแต่ผมขอเรียกว่าตั๋วเงินนะกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีเงินนะครับ อันนี้ตู้ใหม่นะครับไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ อันนี้สุ่มรายวันนะครับ ไอ้สุ่มรายวันอันเนี้ยคือถ้าเกลือก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากนะครับ คือเราจะดูที่ตั๋ว ที่เขาแจก 11 ใบเนาะ ก็คือถ้าได้ 5 ดาวมาแล้วเป็นตัวที่มัน match กับไอตัว roll แรกที่มันการันตี 5 ดาวอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถ save ได้เลยนะครับ ก็คือ Data Transfer นะครับ
平和だね。
ผมขอกด skip นะ โอ้โห ไม่มีเสียงครับ เกลือนะ อันนี้คือเกลือนะ ก็แนะนำว่าให้รี เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน คือเราต้องหาตัวแบบ ตัวเขาเรียกว่าตัวอะไร Protect ป่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ นะครับ โอเค ก็สมมุติว่าถ้าผมจะเอาเนี่ย ผมก็กด Data Transfer นะครับ แต่ผมไม่เอาไง ผมเลยกด Return to Title Screen ใหม่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือการ reload นะครับ กดแท็บเมนู นะครับ แล้วก็ delete game data ได้เลยนะครับ แต่เมื่อกี้ปุ๊บ ID เมื่อกี้ก็จะหายไปเลยนะ ถ้าเราไม่ได้เซฟไว้ แต่ว่า ผมไม่เอาอยู่แล้วไง ผมก็เลยไม่เซฟ นะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ อย่าลืมว่าห้ามกด no นะ อันนี้กด yes ไปนะครับ เป็นการ skip tutorial ไม่งั้นเราต้องไปเล่นใหม่ตั้งแต่แรกนะ ซึ่งมันนานกว่าการที่เราจะรีแบบนี้นะครับ โอเค กด start นะครับ อันนี้ผมขอเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับไป
But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I
โอเคครับ เดี๋ยวเรา
告
ไปสุ่มกันเลย
スカウトが解放されました。
นะครับ มา
通常は魔晶石を消費してスカウトを実行。
ก็อันนี้มันได้ 5 ดาวอยู่แล้วนะ ไม่ต้องอะไรมาก เราแค่ลุ้นตัวที่เราอยากได้กับตัวเก่งๆก็พอนะครับ เอ้ย หน้านี้ผมไม่เคยเห็นเลยอะ มิลินกับริมูรุ
今回は何としても活躍し。
ทำไมมันจะได้อะไร เอ้า ได้ชีออนครับ
能力を開示します。
ทำไมอะ ทำไมมันมีฉากแบบเมื่อกี้ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะ
強力な仲間が加入しました。
เพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลย
告、
<laughs> นะครับ เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้เหมือนกันเนาะ
新たなクエストが解放されました。
เพราะว่าปกติเราสุ่มเราเจอแต่
先ほど確認しました。
ตอนที่ริมูรุเข้าเมืองอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ผมขอสคริปต์นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมขอเร่งเนาะ ไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันตอน ที่สุ่มตั๋วเงินนะครับ ไป
Memories die out too hard. But we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
โอเคครับ ก็ให้เล่นมาถึงตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กด accept all เหมือนเดิมนะครับ รับตั๋วเงินมาแล้วก็ไปเปิดกันเลยนะครับ หลักๆก็คือเปิดโลแรกปุ๊บ แล้วก็ให้เราเล่นถึงตรงเมื่อกี้นะครับ ให้เราสร้างเมืองสร้างอะไรตามที่เขาสอนก่อน แล้วก็ให้เล่นมาถึงตรงนี้เพื่อรับตั๋วเงิน แล้วก็เอามาเปิดนะครับ ไอ้สุ่มรายวันเนี่ยไม่ต้องไปหวังอะไรกับมันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ถ้ามันจะแบบได้ก็คือฟุกอ่ะมันผมใน ID หลักนะครับ ก็ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะครับ กับการสุ่มรายวัน เพราะว่ามันสุ่มได้ทีละครั้งอยู่แล้วนะครับ
告、
อันนี้
高密度のエネルギーを検
ไม่น่าได้หรือว่าได้ อุ้ยได้ว่ะ ได้ลังก้านะครับ ก็ผมไม่รู้คือต้องบอกออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่า ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรดีหรือไม่ดีเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ไปด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การรี ID ถ้าผมอยากได้ผมก็เนี่ยใส่ pass ตึ๊ดๆๆอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าอันนี้ผมขอลบทิ้งไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ให้เรา save ไว้ถ้าเราจะเล่นต่อแล้วเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราออกเกมเข้าใหม่เลยเนี่ยมันก็จะเป็นรหัสนี้อยู่นะครับไม่ต้องกลัวหายถ้าเรายังไม่กดไอ้ delete data เกมอันนั้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ reroll นะครับการ
クエストクリア以外にも
รีหาตัวละครที่เราชอบนะครับ
各キャラクター長押しをして
ประมาณนี้ก็คือไม่ต้องลบเกมโหลดใหม่
魔素を消費してレベルアップを行います。
นะครับ ทำแค่นี้เลยง่ายๆมากนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็
魔素はクエストクリアなどで獲得可能です。
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้ว
レベルが上がり
บายนะครับเจอปืนครับผม
各これでもっと楽に。